มันบ่
สวัสดีครับเพื่อนๆมากู้รอบ ปูกันครับ
มันบ่มันบ่
โอ้ย <laughs> นี่หนึ่งตัวครับปูแขนเดียว
ว้า ย โอกาส <laughs> โอกาสเดียว
<laughs> ยังมีตัวให้เห็นยังมีตัวให้เห็นอยู่
มัน
เอาเรือชน
โอ้เรือวิ่งเยอะ
น้ำกำลังลงครับน้ำกำลังลง ลูกแรกก็โดนแล้วนะครับผม ถึงจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็โอเคนะ
ลูกแรก ลูกที่สองอยู่ตรงไหน
เนี่ยเราจะต้อง พูดแบบช้าๆชัดๆไม่ต้องรีบ พูดให้คนผู้ชมเขาเข้าใจ
นั่นแหละนั่นแหละ
ฮันแหละฮันแหละ
<laughs>
พูดแบบให้แบบท่านผู้ชมเข้าใจแบบพูดเร็วๆมากแล้วก็ท่านผู้ชมก็เอ๊ะมันพูดอะไรวะเงี้ยไม่เข้าใจ
นั่นแหละนั่นแหละ
ฮันแหละ ตามนั้นแน่ ลูกต่อไป นี่ครับสัญลักษณ์ทำหักกิ่งไม้ไว้ครับผม
มันบ่ มันบ่
แต่รู้สึกว่า มีตัวหรือเปล่าเอ้ยเหมือนจะมีนะเหมือนจะมีเหมือนจะมี
มันบ่มันบ่
ไอ
นี่ ตัวที่สอง
หนึ่งตัว ไซส์เสมอเลยครับ
<laughs>
เสมอกันเปี้ยแต่อันนี้มีสองกล้ามนะ
ไอ้มีสองกาบอันนั้นกาบเดียว
ไปกันต่อเลย
มันน่ะ
มันนานๆเด้อนานๆเด้อ
เรือวิ่ง
แล้วหลังจากวันนี้นะ หลังจากที่เราลงคลิปไปคลิปนี้นะ แล้วพรุ่งนี้นะ แล้วหลักดูนะ เราเกือบจะไม่มีที่วางรอบอะ <laughs> รอบอาจจะมีทุกที่ เจอกันแล้วเธอ
ร่อนอะไรอ่ะ
แล้วอะไรก็เอาก่อนอะ นะครับลูกที่สาม ลูกที่สามนะครับ เนี่ย ตัวกระจิ๋วไปหน่อยนะผม เอาไปผัดก๋วยเตี๋ยวก่อนนะช่วงนี้เก็บก่อนนะฮะ กลางเดือนแล้วหาข้าวนะครับผม นั่นนะ ดูหัวใจสลาย ติดนะครับน้ำแห้งติดแล้ว
ใช่หน่อยนี่
ช้าอีกชั่วโมงนึงแต่ผมจะมาทอรอกู4 โมงนะ
เดิน
ฮะ
เขาบอกว่าเดินอย่างเดียวครับ
ฉันไม่เดินกับเธอหรอกเธอต้องเดิน
<laughs> ฉันไม่เดินหรอก
ไม่เดินหรอก
นั่นแหละนั่นแหละ
เลยเกิดลมลื่นดีดิ น่าจะมีปูบ้างเนาะ
อืม โอ้เยอะแยะ
เอา
ติดแล้ว
ติดครับติด
โอ้ย เข้าทางผิดหรือเปล่า
ไม่ติดหรอก ไป อึดอ่อนเชียวอยากดูคนตกน้ำเปล่า
ลูกนี้อยู่ไก่แท้
โอ้โห
มันบ่ อืม
มีปูเขียวอยู่ ปูเขียว เราซื้อเหยื่อมารอบสองเราจะวางดีหรือเปล่า
เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนเย็นว่าเราจะเอายังไงนะ พับก่อนไหมเธอ มีทุกลูกเลยเนี่ย แต่ตัวไม่โตเนาะ
เล็ก
เดี๋ยวผมขอพับรอบก่อนครับ พับกบพบกับนะครับ ไป ต่อเลย คนรอคน
ติดอะไร ติดไปหมดแล้วนะ
แปลกจริง เอา มาลุ้นกันอีก
อย่าเกี่ยวเลยอย่าเกี่ยว
ปูน่าจะมีเดินมั้งนะ แต่ก็สี่ลูกกับสี่ตัวแล้วนะครับผม สี่หรือห้าวะเธอสี่อะ
นี่ลูก
ผมมีสี่โอ้โหนี่ครับ
นี่ลูกที่ห้าเนี่ย
ตกรูเลย
มีตัวเปล่า
มันต้องมีละ มีแล้วนะ เอามีสิครับผม มีอยู่ นี่
นะปูต้ม
ถึงไม่ใช่ปูดำกับปูเนี่ยอร่อยนะ
ต้ม
เขาเรียกปูอะไร
ปูหิน
ปูหินเนาะ ปูหินก็อร่อย
ปูหิน
ปูหินเนี่ยตัวอร่อยเลยแหละ นี่ ได้เรื่อยๆครับได้เรื่อยๆครับกับข้าว
มันนะ มันอยู่
เดี๋ยววันไหนก็นึกอยากกินปลาซิวอีกเดี๋ยววันไหนก็นึกอยากกินมันเทียนอีกบ้านเรานี่มีทุกอย่างนะ
ทุกอย่าง
มีแบบธรรมชาติดีสมบูรณ์ดี
อยากกินปลา
อยากกินปลาแล้วก็
ไปวาง
วางปลาวางปูได้ พอหากินได้ไม่อดไม่ยากอะไรนะแต่นี่ ขออย่างเดียวไม่ให้ มีอุปกรณ์ สำคัญแต่ว่าอุปกรณ์แถวนี้อุปกรณ์ก็จะมีราคาสูงหน่อยนึง
อุปกรณ์
อุปกรณ์การทำมาหากินก็จะสูงนิด มีเปล่ามีเปล่าเงียบจังเลย เนี่ยใครคนที่เขามาส่งปูตอนคืนส่งตอนคืนนี่ทำไมเขาไม่มาส่งกลางวันนะเนี่ยน้ำอย่างใสเนี่ย
มันส่งหาอะไร <laughs> ปูมันไม่เดินกลางวัน มันเดินแต่กลางคืน ปูมันชอบแสงมืดอ่ะ
ปูมชอบความมืด
ดูปูแหมดิ ดูปูแหมยังไม่มีเลย
คนก็เหมือนกันนะตอนมืดเดี๋ยวออกดีนะตอนมืดนะ
ใช่
ตอนมืดนี่เมียไม่ให้ออกก็พากันออกนะ
ปูแหมยังไม่มีเลยดู
แต่ว่าปูกลางวันเนี่ยปูมัน สังเกตดีๆมันก็มีนะ แต่มันจะอุบ เห็นแต่ลูกกระตาหลอกแหลกหลอกแหลกหลอกแหลกนะ
แหมเจอกิ่งไม้นี่แหละจะไปหลอดมันน่ะ
เมื่อเช้าใจหายแวบเลยเหมือนช่องบิน เข้าเฟซไม่ได้เมื่อเช้าโอ้ ปวดใจเลย
ดู มีตัวไหม
มาดูลูกต่อไปเลย
มันบอ น้ำใสเห็นก้นเลยเนาะ น้ำใสมาก
ได้สิครับกับข้าวโอ้ยของชอบ
มันบอ
นี่แหละ
ปูใบ
พี่ใบในฉันขอกล้ามนะ
พี่ใบโอ้ยพี่ใบ
โอ้ยใบจะเสด็จเสด็จนัก
พี่ใบหนึ่ง มีใบใส่กระป๋องเลย
วางไว้ข้างในอยู่สองลูกเดี๋ยวไปดูไปดู
<laughs> วางเปล่า
ไม่มีตัวเลย สองลูก ไม่มีเลยครับ ไม่เป็นไรครับผม มันก็ต้องมีได้มีอด เป็นเรื่องปกติ
ไปแล้ว
ตรงนี้เคยมีตัว
มันมอง
มีหรือเปล่าเนาะ เฮ้ย
มองเห็นแต่ใบไม้เลย
เห็นอะไรแดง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 
ใส่บ่
เออแดงแดง
มันบ่
หลอบฟันด้วยหลอบฟันด้วย
อู้
หลอบฟันด้วย
ขาวใหญ่บ่
นี่
นี่รอบสันอะไร
สามตัว
<laughs>
ฮ่า ปลาบูทราย
ปลาอะไร
ปลาบูปลาบู
อู้
ปูไก่ตวง
มาดักปลาดักปูได้ปลาทำ เข้า
แล้วกับปูใบ
<laughs> ใบสอง อู้
ไหนกับข้าวไม่อดนะ พร้อมนะ
ได้นะกับข้าวมึง
ไปต่อเลยพร้อม เอาเก็บกล้อง
เห็นแต่ไก่
โอ้ย
มีไหม
มีตัวเหล็กตัวไหนน่ะ
มาคอย ปูอะไรนี่
ปูขาวป่ะ
ปูหิน
ทิ้งไป
จะเทนแหละ ได้บ่
อุ้ยปูกับข้าวอีกแล้ว
โอ้
สวยๆครับ
อะไรนี่ได้แต่ปูใบ
ปูใบในกามอร่อย
สมใจ สมใจอยาก
ต่อเลยต่อเลย น้ำนาเด่นนะ
น้ำใส
อันนี้วางตรงไหนเลย
เอ้ามันได้เข้ารอบที่ไหน <laughs> ออก
มันกำลังจะเข้า
เออ
กำลังจะเข้าหรือจะออก
จะออก
มาลูกต่อไปครับผม บอลบอล อ้าว
อุ้ย
ใบใหญ่ใบใหญ่ นี่ อุ้ยทำไมไม่เอามาสองกรัม
ได้กำเดียว
โอ้
ใหญ่มาก สบาย ใบกินเหยื่อดีนะ
ใบเนี่ยอร่อยเนี่ยตัวอร่อยแต่ถ้าว่าเลือกปูดำก็ปูใบนะ เลือก ปูใบฟ้านะกินปูใบลอยฟ้า เนื้อนี่หวานเลยนะนี่เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวเอาไปย่างเอากำมันไปย่างเลย แม่ถ้าว่ามีข้าวเหนียวหน่อยเนาะ
แซ่บๆเลย อีอันนี้
พูดถึงว่าความอร่อยเดียวไม่มากินเยอะเลย
ไม่ <laughs> ใบก็ไม่มีดำก็ไม่มี
อะไรก็ไม่มีมาเลย
<laughs> ไม่ชอบไก่บ่
คลองนี้กี่ลูกนะเธอ4-5 ลูกอะหมดละ
หมดแล้ว
เหลืออีกคลองนู่นเหลืออีก2 ลูก
สองลูก
เหลืออีก4 ลูก เรามาลุ้นไปพร้อมกันครับ ไหนดูสิ อุ้ยมองเห็นไก่ขาวชั่วเลย
โอ้ย ว่างเปล่า
ไก่ปลอดภัยดี
ว่างเปล่า
เอ้ยคลองนี้มีตัวอะไรบ้าง
ของนี่ประมาณน่ะ ของนี่ประมาณเลย
คลองนี้มีตัวเลย ได้ใบ2 ตัวเหรอ
ใบสองตัวกามเดียว กามก็ไม่ครบคู่เลยนะ
โอ้ลมว่าวมาแล้วที่อื่นก็หนาวแล้วลมว่าวเพิ่งถึงแล้วบ้านเรานะ
ปีนี้ลมบอกว่าช้า
ลมว่าวนี่ใครทำงานในป่าในเขาอันตรายนะกรีดยางอ่ะ กรีดยางก็ระวังนะถ้าตมลงใส่หัวเขา
อันนี้ลูกสุดท้ายใช่ไหม
อุ้ยยางเหลืออีก2 ลูก
ไม่ใช่ของเนี่ย
ของนี่ลูกสุดท้ายอุ้ย
อุ้ยกำเดียว
กำเดียว ย่าง
อุ้ยใบแล้วกำเดียว <laughs>
เย็นนี้ย่างฟ้าวะ
สงสัยจะหิว
ย่างปูกินดีกว่า
ใช่
ย่างปู แล้วก็ข้าวเหนียวจิ้มมันสุดยอดแล้วหนาวหนาวหนาวอย่างนี้นะ
เทใส่กระป๋องอ่ะ ช้อนแสง
มันจะต้องมีแน่ๆมีหรือเปล่า
จริงหรือบ่ เคยมีนะ
นี่ไง สิ่งที่ผมตามหามานาน
เจ๊ใบ
เฮ้ยนี่แหละอร่อย
เจ๊ใบอีกแล้วครับ อันนี้เน้นแต่ใบนะ
เน้นปูกินครับผมผมไม่ฟรีอ่ะ
ปิดจับปูใบแล้ว
ทำการก่อน
ดูวันนี้จะเป็นปูอะไร อย่ามาลุ้นกัน
กัน
หนักบ่
โอ้ย สะใจ นี่
สมคำล่ำลือ
<laughs>
ใบทั้งนั้นใบกระหิน
สี่ตัวห้าตัว
โอ้สมคำล่ำลือ ปิดจ็อบ
โอเค ขอบคุณท่านผู้ชมครับผม bye bye เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปดูผมย่างปูกันนะครับผม เดี๋ยวผมคืนนี้ผมจะย่างปูกินอร่อยๆฮะ โอเคครับ